อะไร อะไร ไปให้ป้าแต่งตัวเตรียมลงไปข้างล่างได้แล้ว ไปส่งว่ายน้ำอีก หืม ไปเลยลุกแล้วก็ลุกมาให้แม่เก็บที่นอนด้วยแล้วหนูไปนอนรอตรงไหน ยังไม่ใช่ไม่ใช่อย่ามั่วพาเพลินอย่ามั่ว พาเพลิน พาเพลิน พาเพลินอย่างเงี้ยพอป้าอยู่แล้วไม่ฟังแม่นะ ไปนอนรอในเต็นท์ก่อนแม่จะเก็บที่นอนแล้ว น่ะ น่ะน่ะ ไปนอนรอในเต็นท์เต็นท์อยู่ไหนเต็นท์อยู่ไหนไปนอนรอข้างในเลยให้แม่เก็บที่นอนก่อนเออไปรอรอเลย น่ะ ไปนอนรอในเต็นท์ก่อน เร็วๆแม่จะเก็บที่นอน ไปนอนรอในเต็นท์ก่อนไป เออ เอาชามไปไหนอะพาเพลินกินข้าวแล้วกับป๊าแล้วอะ ทำไมมีเศษเม็ดอยู่เหรอ เอาไปไหน แล้วข้าบมาทำไมข้าบมาเกอร์ เอาไปไหน เอาไปไหนไม่ต้องเลย เวียนหัวไม่ต้องเลยอะไรเนี่ย ข้าบไปทั่ว เดี๋ยวแม่กินกาแฟก่อนเราจะไปส่งสระว่ายน้ำแล้ว ไปเอาน้องหอยมาให้แม่ก่อนไปเอาน้องหอยมาหอยหนูอะ มีคำรามมาด้วยนะ ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่มันหล่นมันวิ่งหนีไปเออเอามาใหม่มันวิ่งหนีไปมันนิ่งเก่งเอออ่ะ เออนั่งดีๆนั่งดีๆไม่น่าจุ่มเข้าไปในถ้วยผลไม้ขนาดนั้น อ่ะไปแม่กินกาแฟก่อน อ้าวโห อ้าวอ้าว อ่ะป้าจันมาชิมกล้วยแขก เอฟ ซี Panda แล้ว มากล้วยกล้วยแขก เอฟ ซี Panda เอฟ ซี ป้าจันด้วยอ่ะ <laughs> อ่ะเอาไปของป้าจันลูก เขามาให้ชิมเขาขายกล้วยแขก เอาไปแล้วอ่ะเขาขายกล้วยแขก <laughs> ป้าเพลินไม่เกี่ยวลูก อืมน้องเขาแวะมาให้เมื่อกี้นี้หน้าที่ รู้หน้าที่เลยเออไปเลย ไป วิ่งไปดูเขาเลยนะอ่าไปบอกเขาได้ขึ้นบ้านได้แล้ว เออเขาทำอะไรบอกดิมืดมืดค่ำค่ำอ๋อเขารอหนูฉี่ไปไป โอ้โห มา ไปย่างบอกป้าก่อนป้า ตามป้าขึ้นบ้านเลยไหม ตามป้าขึ้นบ้านเลยไหม เอาป้าอยู่ตรงนี้ไงเอาบอกป้ายังโอ้โห ดูดิเขารักกันมาก เอาไปยังคะมันร้อนนะลูกข้างล่างอ่ะ ข้างล่างมันร้อนนะ ไป ไปไป แล้วปลาแล้วปลาน้องปลา มาให้แม่ถือให้เนี้ยถือไม่ได้หรอกมาไปเร็ว
เอาเอาปลาดีกว่าเอาหอย
อ่ะ อืมเขาถือหอยแล้วแหละดีแล้ว เอ้าเรื่องมากอีกอ่ะปะ ป้าเวียนหัว <laughs> ป้า เร็ว ไปป้าดับไฟแล้วลูกไป แน่แน่ มา ไปไปส่งไปส่งเปิดประตู ไป เออไป เออดับไฟให้ด้วยนะ มา มาเร็วๆต้องดักหน้าดักหลังก่อน อืม น่ะเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไป ไปไปเลย เขาเก็บข้างร้านให้ป้าก่อน มา เอาทางนี้ค่ะห้องคุณอะ ไม่ต้องวันนี้ไม่ตากแล้วผ้า <laughs> หมดเวลาตากผ้าแล้วไป เออ ไปเลย เฮ้อ เขาก็ขึ้นมาแล้วไงแล้วเขารักเขาหรือยังอะ รักป้ายัง ป้ารักป้าก่อนรักยังไงคะ รักป้าต้องทำยังไงคะ รักป้าต้องทำยังไง รักป้าก่อนเร็วป้าอ้าแขนแล้วเร็ว รักป้าก่อน ละนั่งนอนอย่างนี้ไม่ได้เขาเขาเคยนั่งตักไม่ใช่หรอ เออ เออเว้ยหมาไม่นั่นก็ทำให้หมาขึ้นไปเหยียบเออ <laughs> โอ้โห ไม่ต้องบอกเลยนะว่าไปที่ไหน อ่ะมาเอามาสิ อ่ะแล้วเข้าไปรอข้างใน
เข้าไปรอข้างในก่อน
เข้าไปนั่งรอ เดี๋ยวโดนปลั๊กแม่อีกเดี๋ยวคอมแม่ดับอีก อ้าวอ่ะไป เรียบร้อยนะ